思い出はいつかどこかで片付けるつもり、彼の家までこのまま送ってこよう。ตั้งโทรศัพท์ยังไงดี น้ำหมดแล้ว น้ำขวดนี้หมดแล้ว สวัสดีครับผม เหมือนไลฟ์แบบว่าแจ้งเตือนช้ามาก คือ คือ เออ คือวันนี้อาจจะมาสักยี่สิบนาทีนะ เพราะว่าถ้ามาสิบนาทีมันจะน้อยเกินไป เรารู้สึกว่าน่าจะยังไม่ได้พูดอะไรเท่าไหร่ <laughs> เลยว่าจะมายี่สิบนาที ก็ผิดสัญญาอีกแล้ว ใช่ สวัสดีครับผม คือจะบอกว่าเพิ่งกลับมาถึงบ้านเมื่อกี้เลยแบบเพิ่งเลิกซ้อม แล้วก็เพิ่งกลับมา คือชาวบ้านไกลอ่ะทุกคนต้อง ต้อง ต้องสงสารหน่อยนิดนึง แป๊บนึงเปิดเพลงให้ฟัง เอาเท่าที่ไหวครับ หมายถึงไลฟ์เหรอครับผม อุ๊ยหน้าหมาเบี้ยวมาก <laughs> ดูนี่ เบี้ยวแบบเบี้ยวจัดอะ ใช่ channel จีบแล้วแล้วครับ <laughs> จริงๆเหมือน เหมือนเพื่อนจะไปถามมามั้งว่าแบบเล่นได้หรือยังอะไรอย่างงี้ก็เลยเหมือนเพิ่งเล่นได้ ขอให้ได้อันดับ center นะครับ ขอบคุณครับซ้อมโรเชลเหรอไม่ใช่ คือจริงๆอะหน้าชมพูมากเลยนะแต่ว่าในไลฟ์มันมองไม่เห็น คืออันเนี้ยใช้ใช้แบบที่ทำ dolly eye ของพี่นีนที่พี่นีนซื้อให้ คือทุกคนรู้ป่ะจริงๆแล้วมันก่อนนะคือกดเว็บมาใช่ไหม แล้วแบบก็อยากได้มากอะไรเงี้ยแล้วคือมันมันหมดแล้วมันก็อัพราคาในเว็บอะไรเงี้ยก็เลยไม่ซื้อ แล้วแบบพอพี่นีนซื้อมาให้แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยคือพี่นีนแบบเหมือนอ่านใจออกเลยอะไรอย่างงี้ เลยขอบคุณมากก็เลยใช้เดี๋ยวนี้ ติดงานอาเสียใจมากไม่เป็นไรนะ ตอนประกาศดำเนินงานดีใจกินและเลยยินดีด้วยครับ ขอบคุณมากนะทุกคน คือ นี่คนน้อยพอดีเราจะพูดแล้วกัน คือทุกคนรู้ไหมว่า เหมือนเคยพูดไปแล้วใช่ไหมว่าเหมือนช่วงแบบเดือน เดือนหนึ่งแบบเป็นเดือนที่แบบรู้สึกแบบแย่มากอะไรเงี้ย คือจะบอกว่า <laughs> คือเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่แบบ หนักหนาเหมือนกันแบบว่าตอนนี้มี mission หนึ่งที่กำลังแบบว่าทำอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งแบบก็คาดหวังให้มันสำเร็จอะไรเงี้ยแบบว่าเออ แต่ว่าหมายถึงแต่ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับคนนะแบบเป็นตัว Nammonn เองอะไรเงี้ยแล้วแบบกำลังพยายามกับเรื่องเรื่องนึงมากๆอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบ คือแบบ คือพูดยังไงดีคือมันก็แบบเหมือนกระทบจิตใจนิดนึงอะนึกออกไหมแล้วมันก็เลยแบบรู้สึกแบบ แบบแบบหนักอะ <laughs> หนักหนาสาหัสประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบ รู้สึกว่าแบบ เหนื่อยมากอะช่วงนี้แบบคือมันไม่ได้เหนื่อยแบบเหนื่อยกายแต่มันรู้สึกแบบว่า จิตใจแบบแย่มากจนรู้สึกว่าแบบอยากไปหาหมออะไรเงี้ยแบบเมื่อวานคือแบบกลับมาบ้านใช่ไหมแล้วก็แบบนั่งอาบน้ำเสร็จอะมานั่งเป่าผมแล้วก็แบบนั่งร้องไห้อะแบบนั่งแบบเป่าไปร้องไห้ไปเพราะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแบบรู้สึกแบบ อืมนั่นแหละ แต่ว่า แต่ว่าพอแบบว่า พอแบบ พอเหมือนวันนี้ใช่ไหมมันแบบประกาศผลอะไรเงี้ยคือตอนแรกอะลุ้นมากเลยทุกคนคือวันนี้ที่แต่งหน้าเพราะว่าตอนเช้าอะไปงานทำบุญบ้านของ ของญาติมาเนี่ยคือเหมือนเขาอัญเชิญเทวดานี่ก่อนเออฟีลว่าเดี๋ยววันที่สิบสามจะไปอีกครั้งนึงอะไรเงี้ยเขาเหมือนปลูกบ้านใหม่ก็เลยแบบไปไปหาญาติมาอะไรเงี้ยแบบไปบ้านเขามาอะไรเงี้ยแล้วแบบ ก็เลยเออนั่นแหละก็เลยแต่งหน้าอะไรเงี้ยแล้วคือตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยหรือว่าเราอยู่ดูผลด่วนที่นั่นเลยตอนแรกคิดว่าจะไปเซ็นทรัลเวสเกตด้วยแต่ว่าแบบ แต่ว่าเหมือนมางานมางานนี้ก็เลยไม่ได้ไปใช่ ก็เลยนั่นแหละแล้วคือแบบ คือทุกครั้งอะมันก็จะแบบว่านอนแล้วมันก็จะรู้สึกว่าแบบมันก็แบบความเครียดมันก็หายไปบางทีแบบความเครียดมันก็หายไปกับการที่เรานอนใช่ปะแต่ว่าครั้งนี้ทุกคนคือมันแบบ คือหนักอะ <laughs> หนักแบบหนักมากๆอะแบบ นั่นแหละเอออาจจะเพราะว่าเป็นคนแบบว่าคิดมากด้วยอะไรเงี้ย แล้วคือพอแบบพอเดินมาประกาศมาก็รู้สึกแบบว่า แบบดีใจมากแบบดีใจมากทุกคนเพราะแบบตอนแรกอะเหมือนแบบก็มีแฟนคลับมาบอกใช่ไหมว่าเออแบบ รอบเนี้ยแบบไม่ได้ลงนะอะไรฟีลนี้ก็แบบเออก็เข้าใจก็เข้าใจได้เพราะแบบเหมือนรอบแรกเราก็แบบเออสู้กันสุดๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอแบบเออรอบนี้แบบอาจจะไม่ลงนะแบบขอโทษไปก่อนเลยอะไรเงี้ยคือ Nammonn อะไม่โอเคมากๆอะไรเงี้ยแบบคือโอเคมากๆด้วยเพราะว่าจริงอะคือแบบโอเคอันดับเก้าเป็นอันดับที่ทุกคนแบบมอบให้ก็แบบขอบคุณมากๆแต่ว่าถามว่าอยากได้ที่เก้าไหมคือแบบไม่อยากได้ที่เก้าคือ คืออยากได้ยี่สิบห้าไงแต่แบบเออถ้าเป็นสิบสามก็แบบโอเคนะแบบก็ก็โอเคเหมือนกันเพราะมันเป็นแบบเออเบอร์ศูนย์เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม ก็เลยแบบว่าโอเคทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยเออแล้วคือก็เลยดีใจมากที่อันดับมันร่วงลงมา <laughs> ก็แบบว่าเออดีใจมากๆแล้วที่แบบว่ามัน มันมา มันมันร่วงลงมาที่นี่แล้วแบบนั่นแหละทุกคนคือรู้สึกแบบขอบคุณมากๆคือตอนแรกอะคือมันก็มีแฟนคลับแบบว่าแท็กมาใช่ไหมว่าแบบเออดีใจด้วยนะก็เลยงงว่าดีใจด้วยนะคือสมมติว่าถ้าอันดับมันตกมาเฉยอะคือจะบอกว่าดีใจด้วยนะหรออะไรเงี้ยคือนึกออกปะก็งงว่าแบบดีใจด้วยนะแล้วก็งงว่าดีใจด้วยนะอะไรวะแบบงงแบบอ่าน official บ้านดีใจด้วยนะอะไรพวกนี้คืองงว่าแบบดีใจอะไรคือแล้วคือเขาบอกว่าประกาศบ่ายสองตอนก็เราก็ตั้งตารอบ่ายสองไงคือมันยังไม่แบบ มันมันยังไม่แบบบ่ายสองเลยอะไรเงี้ยนึกออกปะก็เลยงงว่าแบบดีใจยินดีด้วยยินดีอะไรหรออะไรเงี้ยก็งงแล้วแบบเหมือนพอเห็นแบบเหมือนแฟนคลับแปะแบบ art แบบว่าอันดับสิบสามแล้วก็เลยงงว่าแบบฮะแบบ ตกใจแบบตกใจมากอะแบบไม่คิดว่าจะได้สิบสามแล้วมันเป็นอันดับที่แบบอยากได้ที่สุดแล้วอะแบบหมายถึงว่าตำแหน่ง center นะคือหมายถึงว่ามันดีในตำแหน่งที่เป็น center อะไรเงี้ย อืมช่วยกลายผลเป็นผลจริงเลยใช่คือแบบก็รู้สึกแบบขอบคุณแบบขอบคุณทุกคนมากๆคือทุกคนแบบ official เรามีข่าวหลุดคืออะไรอะ ได้เห็นชื่อจุยจิกาจือ ในเพจ official ก็รู้สึกดีใจใช่คือทุกคนแบบดีใจมากแบบ คือดีใจมากๆแบบแต่คือก็เข้าใจนะว่าแบบมีมีหลายคนที่แบบก็คงคิดว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่มันใครวะอะไรเงี้ยแบบอาจจะงงว่าเอ๊ะไอ้นี่มันเป็นใครอะไรเงี้ยเออแต่แบบ สวัสดีค่ะ Nammonn BNK48 ค่ะได้อันดับสิบสามในผลโดนรอบที่สองค่ะ center เพลงจูจิกาซึโนะอันเครโตค่ะ มีความสุขมากเลยทุกคนว่าแบบไอ้จากที่เมื่อวานที่แบบว่านั่งร้องไห้อยู่อะรู้สึกแบบ รู้สึกแบบดีขึ้นแบบเยอะมากจริงๆแบบ นึกออกไหมคือแบบรู้สึกดีขึ้นเยอะมากแบบจากเรื่องที่เกิดขึ้น <laughs> ในชีวิตเออนั่นแหละ แต่คือนั่นแหละทุกคนคือแบบดีใจแบบดีใจมากแบบขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรายิ้มได้ <laughs> ไม่อยากแบบร้องไห้เลยแต่แบบดีใจแบบดีใจมากๆจริงๆแบบขอให้มันเป็นขอให้อันดับนี้มันอยู่กับเราถึงวัน final ได้ไหม <laughs> ถ้าตกลงไปก็แบบขอให้ตกแบบอยู่ที่ยี่สิบห้าได้ไหมแบบอยากได้เพลงนี้มากๆจริงๆแบบ รู้สึกแบบ คือยังไงอะ ก็รู้สึกว่า เราก็ตั้งใจในส่วนของเรามากๆอะไรเงี้ยแบบเหมือนเราก็ตั้งใจในส่วนของเราคือแบบโอเคพยายามแบบทำ ทำคอนเทนต์เออเกี่ยวกับเพลงนี้เพราะแบบเราก็อยากได้เพลงนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบต้องทำให้คนรู้จักเพลงเราก่อนอะไรเงี้ยก็พยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงกับโปสเตอร์อะไรเงี้ยซึ่งแบบเออก็แบบเดี๋ยวจะมีแปลเพลงที่แบบ คือไปถ่ายมาแล้วแต่แบบทะเลมันมืดอะก็เลยคิดว่าอาจจะไปถ่ายที่อื่นแทนอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละแบบรู้สึกขอบคุณมากจริงๆแบบไม่คิดว่ามันร่วงลงมาแล้วมันจะเป็นร่วงลงมาแบบอันดับที่แบบไปขนาดช่วงนี้อารมณ์อ่อนไหวใช่ทุกคนคือช่วงนี้อารมณ์แบบอ่อนไหวแบบอ่อนไหวมากจริงๆแล้วแบบบวกกับเป็นคนคิดมากแล้วมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรถาโถมมากอะ <laughs> ใช่คือแบบ นั่นแหละแต่ว่าก็แบบทุกคนดูแบบดีใจมากคือแบบนึกออกไหมคือแบบยังไงอะพูดยังไงดีคือแบบทั้งที่เราก็แบบ เป็น member ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็น member ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้แบบมีคนเห็นหน้าเราบ่อยขนาดนั้นแบบเป็น member ที่เข้ามาใหม่แต่ก็แบบยังมีแบบคนแบบว่าชอบเราแล้วก็แบบ support Nammonn แบบเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแบบ แบบดีใจแบบมากจริงๆแบบ รู้สึกมันเป็น destiny มาก คือไม่ได้แบบอยากจะมาร้องไห้เรียกคะแนนนะทุกคนแต่แบบ มันแบบมันคือมันเป็นน้ำตาแห่งความดีใจอะคือเมื่อวานที่นั่งร้องไห้อยู่ตอนมาผมมันเป็นน้ำตาแห่งความโศกเศร้าเว้ยแต่แบบอันนี้มันเป็นน้ำตาแห่งความดีใจที่แบบดีใจแบบดีใจมากจริงๆอืมเธอ famous อยู่ ไม่หรอกทุกคนนะมันเป็นแค่ member คนที่เพิ่งเข้ามาแบบไม่ได้มีความ <laughs> famous อะไรเลย <laughs> เราก็อาจจะค่อยๆ เดินไปด้วยกัน ใช่แล้วแบบรู้สึกช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้มาไลฟ์เลยใช่ไหมเพราะเหมือนไลฟ์แล้วมันเลิกแบบมันมันซ้อมแล้วมันเลิกดึกอะไรเงี้ยแล้วแบบ พอเครียดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ไม่อยากมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบไลฟ์ก็อยากจะแบบสดใสอะไรเงี้ยให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนอะนึกออกปะแบบไม่อยากมาไลฟ์ด้วยแบบด้วยอารมณ์ที่แบบ แบบนอยๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็เลยไม่ได้มาไลฟ์อะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยได้โพสอะไรเท่าไหร่เพราะแบบ นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังแบบสู้อยู่อะไรเงี้ยแบบก็ขอบคุณทุกคนที่แบบสู้ไปพร้อมกับ Nammonn มากๆคือแบบ <sighs> เป็นโอต่อให้ famous ไง Nammonn manifest ด้วย ใช่คือแต่ว่านี่ไงเดี๋ยวเราจะได้ไปโรดโชว์ด้วยนะคือตอนแรกอ่ะมันไม่ได้ไม่มีใช่ไหมแต่แบบตอนนี้มันก็เหมือน ประกาศเพิ่มมาว่าแบบมีรุ่นห้าไปโรดโชว์ด้วยซึ่งแบบดีใจมากทุกคนแบบดีใจแบบดีใจมากที่ได้ไปโรดโชว์ <laughs> เพราะแบบว่าไม่ได้ไปโรดโชว์ตั้งแต่แบบซิงเกิลแบบ Wonderless อะ เพราะไฮแท็กก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วใช่ไหมอืมแล้วก็แบบได้ไปรอบนี้รู้สึกดีใจมากเออ setlist ก็มันจะมีเพลงที่คนแบบว่า คิดถึงมากมายแล้วก็มีเพลงที่ได้เต้นเป็น center ด้วย <laughs> อืม ไว้เจอกัน เอ็ม บี เค ขอบคุณนะทุกคนไว้เจอกัน เอ็ม บี เค แล้วก็งานจับมือคืองานจับมืออาจจะเปลี่ยนชุดชุดหนึ่งเพราะว่าเหมือนจิว มันนัดจะใส่ทุกคนอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนแรกเห็นมันเงียบๆไปก็เลยคิดว่าเออมันคงไม่ใส่หรอกมั้งอะไรเงี้ยก็เลย ประกาศไปแล้ว <laughs> ว่าแบบเออไม่ใส่แบบว่าใส่ชุดตามนี้อะไรเงี้ยซึ่งแบบเหมือนวันนั้นที่ในไลฟ์อลิมันก็บอกว่าเอ้ยทำไมทำแบบนี้แบบเหมือนมันก็แซวอะไรเงี้ยก็เลยเออเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็อาจจะเปลี่ยนรอบนึงครับผม เออทุกคนแต่แบบใดๆคือแบบรู้สึกขอบคุณทุกคนมากจริงรู้สึกแบบ ความพยายามของเราเหรอมันก็แบบส่งแล้วพูดความพยายามของเราก็ ยังไงดีอะแบบ อืมความพยายามของเราพูดเราสามารถพูดคำว่าความพยายามของเราได้ไหม อืม ความพยายามของเราก็น่าจะพูดได้นะเพราะเราก็มีความพยายามในแบบของเราคือความพยายามของทุกคนอาจจะหมายถึงว่าแบบ ความตีความของคำนี้ของทุกคนอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าแบบรู้สึกว่าเราก็ได้พยายามในส่วนที่เราทำได้แล้วอะไรเงี้ย อืมเพราะมันก็ต้องแบบไปด้วยกันทุกคนอะอืม แต่ว่าขอบคุณมากๆค่ะ พูดได้เราพยายามโปรโมทเพลงนี้สุดๆ <laughs> อย่างน้อยก็มีความพยายามในการโปรโมทเพลงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะโพสต์ลง ไอ จี ทีนึง คือตอนประกาศใช่ป่ะ แล้วแบบ ก็ดีใจแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาพิมพ์อะไร เพราะแบบตอนนั้นแบบเหมือนเบลออะนึกออกปะแบบเบลอมากอะไรเงี้ย แล้วแบบตื่นมาอีกทีนึง คือแบบง่วงนอนมากเพราะตื่นไปเช้ามาก แล้วตื่นมาอีกทีนึงก็คือไปซ้อมแล้วเพิ่งซ้อมเสร็จแล้วก็แบบกลับมา อืม ความพยายามพวกเราได้ไหมน่าเป็นความพยายามของพวกเราแบบทุกคนคือแบบรู้สึกว่าแบบเราก็เหมือนแบบเป็นแบบคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งอะที่แบบมันยังไม่ได้แบบ คือมันยังไม่ได้แบบเติบโตมากขนาดนั้นนะทุกคนว่าคือมันเป็นความมันเป็นแบบชนเราคือเราเหมือนแบบเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่แบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยที่แบบมันอาจจะยังไม่ได้แบบใหญ่มากสมมติว่าคนแบบคือไงเดียมันก็เหมือนเป็นแค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มนึงอะแล้วแบบคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มนึงแบบที่เราแบบเดินไปด้วยกันแล้วแบบเขาพยายามพาเราไปแบบสูงขนาดนั้นเลยมันรู้สึกแบบดีใจมากแบบคือมันคือคือแบบเหมือนบางทีเราก็อาจจะคิดลบไปหน่อยแบบว่าเออเราก็ไม่ได้เก่งอะไรแบบก็ธรรมดาธรรมดาแบบ member rank ธรรมดาแบบว่าเออเราธรรมดาแบบในความรู้สึกของ Nammonn นะคือรู้สึกว่ารู้สึกว่าแบบก็ตัวเองก็ธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยแบบ แบบเล่นก็แบบนึกออกปะคือพูดอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะดูเหมือนแบบ คือทุกคนอะก็พยายามบอกใช่ไหมว่าให้มาใจตัวเองแบบไม่ไม่ไปพูดอะไรแบบอย่างนี้แต่แบบพอพูดตรงๆคือก็รู้สึกว่าตัวเองก็แบบเป็นคนธรรมดาธรรมดาแบบธรรมดาแบบมากๆอะไรเงี้ยแบบไม่ได้แบบมีจุดไหนที่มันแบบโดดเด่นอะไรขนาดนั้นแต่แบบทุกคนก็ยังแบบช่วย พาให้ Nammonn ไปแบบจุดที่ Nammonn อยากไปอ่ะเออนึกออกปะคือมันก็เลยรู้สึกแบบขอบคุณมากจริงๆที่แบบ ช่วยเหลือแล้วก็แบบพาไปจุดที่แบบ อยากไปอะไรเงี้ยคือไม่รู้ว่ามันเหมาะสมไหมแต่ว่าแบบอย่างน้อยคือมันคือไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะคิดไหมว่าแบบ มันก็ไม่ได้เหมาะสมขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แบบ คือนึกออกไหมคือมันอาจจะไม่ใช่จุดที่เหมาะสมแต่แบบมันเป็นจุดที่เราอยากไปแล้วทุกคนก็แบบพาเราไปอ่ะนึกออกปะ อืม ตอนนี้เก่งกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้ว ก็หูใหญ่อยู่ ไม่ใหญ่หรอกทุกคน เรา ว่าแต่คิเซคิแปลว่าอะไร <laughs> คิเซคิแปลว่าปาฏิหาริย์ คือจริงนะเจอเราตอนนั้นคือแบบแรกคือเด็กคนนี้พิเศษเลยนะ ตอนแรกเราเจอกันตอนใส่แว่นหรือเปล่าเราเลยแบบอยู่ก็พิเศษขึ้นมา นี่แบบเตรียมคิด speech ละสิ่งที่จะพูดอย่างแรกตอนพูด speech จะพูดว่าขอบคุณทุกคนเป็นประโยคแรก เอาจริงก็ไม่อยากตัดสินใครแต่เชื่อว่าความรักโฟเตของ Nammonn โอ้ทุกคนจริงนะคือแบบ ก็ยังนึกถึงคำที่เธอพูดตอนแรกอยู่ว่าแบบก็ยังแบบ รัก วงเหมือนเดิมอืม แต่ก็น่าจะใช่นะ อืม เราฟังเลย <laughs> จะพูดอะไรกันรู้สึกเหมือนจริงๆมีเรื่องจะพูดเยอะมากแต่พอพอมานั่งพูดแล้วแบบแบบนึกไม่ออกเลย อย่าอย่าเราฟัง speech อะไรเงี้ย ไม่ก็นี่จะพูดเฉยๆไงว่าเริ่มด้วยนี่มันก็ต้องเริ่มคือจริงๆมันก็ต้องเริ่มด้วยขอบคุณทุกคนอยู่แล้วป่ะเพราะแบบคือไม่ไม่อยากให้คนมาพูดเลยแบบ Nammonn เลยว่าแบบว่า Nammonn เก่งมากอะไรเงี้ยคือรู้สึกพอรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบ Nammonn ยังไม่ทำอะไรเลยแบบคนที่ทำคือแบบทุกคนอะคือมันไม่ใช่ Nammonn อะแบบฉะนั้นทุกคนแบบอยากให้ทุกคนชมตัวเองกันอะ ไม่ก็แบบชมแบบคนที่แบบทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเขาเก่งมากๆจริงๆเพราะแบบ Nammonn ไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนแบบคนกดโหวตก็ไม่ใช่ Nammonn นะ <laughs> หนูบอกว่าแบบ เราก็แค่ได้แค่ทำแบบส่วนที่เราทำได้คืออาจจะแบบอาโปรโมทเพลงพยายามในแบบส่วนของเราอะไรเงี้ย ชื่ออะไรเว้นไว้เติม บี เอ็น เค เปล่าเฮ้ยรู้ได้ยังไงเว้นไว้เติม บี เอ็น เค นั่นแหละก็เลยเขียนแค่โปรเจกต์ไง แต่ว่าขอบคุณที่สู้ด้วยกันเนาะ speech เป็นภาษาไทยญี่ปุ่นภาษาอังกฤษขอ speech ภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นเพราะภาษาอังกฤษไม่ไหว แต่น้องกดโหวตแล้วนะ อืม จริง รู้สึกว่า mission ต่อไปก็คือ mission มันจริงๆมันมี mission หลัง หลัง จี อี ยู คิดว่าอยากจะพยายามทำให้ได้แบบอย่างน้อยคือแบบอย่างน้อยก็อยากทำอะไรสักอย่างให้ทุกคนอะนึกออกปะแบบ เหมือนแบบทุกคนทำให้ Nammonn แล้ว Nammonn ก็ควรจะทำอะไรสักอย่างให้ทุกคนบ้างแบบตอนนั้นแบบรู้สึกแย่มากทุกคนรู้ป่ะแบบแค่ตอนนั้นแบบน้อยมากแบบแค่แบบสอบขึ้น stage เทดียังไม่ผ่านอย่างเงี้ยนึกออกปะตอนนั้นคือแบบน้อยมากแบบโหเราแบบ ด่อยมากอะ 結婚発表まで応援していますね。ありがとう。ถ้าได้จริงร้องไห้ตามได้เลย จริงคือคือยังไงวันนั้นก็ร้องไห้แล้วเอาจริงมากแค่งานจับมือยังรู้สึกเลยว่าแบบ แบบต้องร้องไห้แน่เลยอะแบบมันน่าจะไม่เหมือนรอบที่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบรอบนี้เราเหมือนพออยู่มาเรื่อยๆแล้วมันก็เหมือนสนิทกับทุกคนมากขึ้นใช่ป่ะพอสนิทกับทุกคนมากขึ้นอะมันก็จะเริ่มแบบมีเรื่องราวอะไรเงี้ยนึกออกป่ะพอมันมีเรื่องราวก็รู้สึกว่าแบบ น่าจะแบบคุยเราก็น่าจะร้องไห้อะอืม แบบ Nammonn กินเยอะแล้วกัน <laughs> ไว้วันไหนอัปเดตตัวเองถ้าคิดว่าแบบเดี๋ยวจะกลับมานั่งไลฟ์แล้วแหละแบบไลฟ์แบบเยอะๆแล้วอะไรเงี้ย คือแต่ว่าเหมือนแบบวันก่อนๆมันติดซ้อมแบบจริงๆแบบกลับมามันไม่ถึงแบบมันมันช้าอะไรเงี้ยแล้วแบบวันก่อนอะไปนอนหอกับไข่มุกมา อืมใช่วันก่อนไปนอนหอกับไข่มุกมาเหมือนมันเหงา โรโชเต้นเยอะอยู่ฝั่งไหนครับ โอ้ คือ Nammonn ยังไม่ได้เริ่มซ้อมโรโชเลย Nammonn น่าจะเริ่มซ้อมโรโชวันพรุ่งนี้ เลยยังไม่แน่ใจว่าอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันอะแป๊บนึงนะขอนึกก่อน คิดว่าน่าจะน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายตัวเองขวาทุกคน มากกว่า ครับ ใช่ใช่ใช่น่าจะอยู่ฝั่งนี้มากกว่า คือบางทีมันก็เลิกสี่ทุ่มบางทีมันก็เลิกห้าทุ่มแต่มันช่วงวันช่วงนี้มันเลิกห้าทุ่ม แล้วก็กลับมาวันอาทิตย์ <laughs> พูดได้ไหมว่าไม่มีทุกคนอย่า คาดหวังครับผม แต่ทุกคนก็จะเห็น Nammonn ใส่ชุดกินแฟนนะ คือตอนนี้กำลังแบบคิดมากคิดเรื่องไปต่อผมอยู่ ว่าแบบอยากจะย้อมผมกลับไปเป็นสีดำแล้วก็ ไปต่อผม น่าจะน่าสนใจ ทุกคนว่าไง ดีไหมคือรู้สึกว่าอยากไปต่อผมอะผมสั้นแล้วมันรู้สึกแบบ แต่ว่าบอดแคสต์ยังไม่ได้พิมพ์อะไรเลยอะแบบไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะพิมพ์ปกคืออยู่ในบอดแคสต์นั้นนะแต่ว่าแบบเหมือนนานาปกติก็ส่งเป็นแบบลิงก์ แอปอัปเดต ไอ เอ็ม อะไรพวกเนี้ย ยังไม่ได้ใส่กากา อืมมันไม่น่านะ โอ้ยกากาชอบแบบทำไมทุกคนถึงชอบกากาคือชอบชุดเหรอหรือชอบเพลงคือชอบชุดถ้าชอบชุดก็ <laughs> ช่วงนี้ซ้อมเยอะ ช่วงช่วงนี้ซ้อมแบบเกือบทุกวันเลยทุกคนแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนว่างคือช่วงเนี้ยคือจ๋ากำลังจะกลับแล้วใช่ไหมแล้วคือตอนแรกก็แบบเออจ๋าจะกลับแล้วจ๋าจะกลับแล้วอะไรเงี้ยแล้วคือตอนแรกคิดว่าเออจ๋าจะกลับแล้วอะไรเงี้ยแบบยังมีเวลาอยู่กับจ๋าอะไรเงี้ยสุดคือซ้อมแบบเยอะมากตอนกลางคืนโอ้ เธอชอบเธอบอกชอบเองไม่ใช่เหรอ ผมสั้นมันแบบดูสะบัดแล้วมันมันค่อยมันผมน้อยอะทุกคนโอ้ย โอ้ยพี่หายไปแล้วเท่าที่จำได้คือ มีหมอเจที่ปามาแล้วก็มีพี่เฮเซแล้วก็น่าจะมีมี daddy แล้วมีใครอีกอะ มีพี่เคนหรือเปล่า ใช่ไหมน่าจะมีประมาณนี้เนาะ ใช่ไหมไปแล้วนะทุกคนมันเลยเวลาแล้วบ๊ายบาย